อานนท์หลายคลิปหลายคนแบบชมเราที่แบบว่าไม่รับของแพงจากแฟน
ถ้าไปก็คือ
เรื่องไม่รับของจริงๆไม่ค่อยรับอยู่แล้ว
เออทำไมถึงเลือกตัดสินใจแบบนั้นว่าแบบเออถ้ามันแพงมากๆจะไม่เอา
แล้วทำไมต้องรับอ่ะ
เออ
คืออย่างแรกเลยคือผมรู้สึกว่าแบบ เขาชอบเราเขาฟังเพลงเรา
อืม
ตามไปดูเราทุกคอนเสิร์ตอ่ะ
เออ
ก็โอเคแล้วร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าในแง่ของศิลปินเรา เขาตอบเราตอบแทนเขาด้วยการที่เราตั้งใจทำงานเนาะ
อืม
แล้วก็ทำมันให้ดีอ่ะร้องเพลงให้ดีนั่นคือหน้าที่เราง่ายๆ
อ่า
แต่ถ้าใน part ของ
แฟนคลับจะมองว่าแบบ
แฟนคลับเขา
เขาเต็มใจให้เขาอยาก
ของที่เราอยากให้
เขาอยากให้
ให้เราด้วยความเต็มใจ
สมมตินะอยากให้กำลงกำไรเห็นศิลปินเราใส่เขาชื่นใจไง
ผมว่าบ้านไม่ค่อยแบบ บ้านนนท์อาจจะแบบไม่เราไม่ค่อยกล้ารับอะไรจากใครอ่ะ
เออเออ
เพราะว่าแบบตัวผมก็รู้สึกได้ว่าบางทีแบบคนให้ก็จะมีความคาดหวัง
อ่า
อืม
เช่นให้เสื้อก็อยากให้ใส่
อ่า
ซึ่งเสื้อบางทีมา100ตัวอย่างเงี้ยนึกภาพไหมตอนเราเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
เออ
แบบ ใส่ยังไงอ่ะ
เออ
ต้องใส่เพิ่ม layer ไหมอะไรอย่างเงี้ยอากาศบ้านเรามันก็ไม่ใช่อ่ะนึกภาพไหม
เออ เออ
เออ
แล้วผมก็รู้สึกแบบเหมือนพอได้รับบางทีเรามีความคาดหวังนั้นมันเคลื่อนแต่ว่าแน่นอนมันมีความหวังดีมีความรักความเอ็นดูแหละให้มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เอออันนี้มันเป็นการประกาศไปเลยป่ะคะนนท์ว่าแบบไม่รับของจากแฟนคลับ
ประกาศไหมเหรอจริงๆตัวผมก็จะไม่รับอยู่แล้วอะนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้ามันดูแบบ
แต่ในด้อมในด้อมในด้อม
หลายตังอะไรเงี้ย
ในด้อมเรารู้ด้วยใช่ไหมคะหมายถึงว่าเขาก็จะรู้อยู่แล้ว
ทุกคนค่อนข้างรู้อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกแบบอยากให้เก็บตังค์ซื้อบัตรคอนเสิร์ต
อ่า
ลำพั งแค่แบบกดไม่รู้ว่าจะกดทันไม่ทัน
เออ
นึกภาพออกไหมจะ เจอบัตรผีอีกบางทีต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อแบบออกซื้อใหม่อะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแล้วพอเรารับแล้วเราเอาคืนเขาเขาว่าไงบ้าง
ตัวผมอะคือก็รู้สึกแหละว่าบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ที่ทำไมอะไรเงี้ย
เสียใจ อืม
แต่ว่าเรารับไว้แล้วเรารับไว้ด้วยเรารับความรู้สึกนั้นไว้อะไรเงี้ยแต่ของอะบางทีเรานั่นแหละเราไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นเหมือนกัน
อืม
เออ
เราทำงานในวงการนี้โดยการที่เราทำเพื่อให้แบบทุกครั้งที่เราไปเล่นเราอยากได้เจอทุกคนได้ยินเสียงทุกคนร้องตามเลย
อืม อืม
เป็นไทยแฟนใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
คนที่ให้ของเป็น
หมดเลย
โอ้เขาไม่พูดอะไรเลยครับเขาให้แล้วเขารีบเดินเฟดออกไปเลย
คนไทยหรือว่า
เออเขาดีใจที่เจอเรา
เพราะว่ากลัวจะคืนไง
แล้วก็เหมือนทำงานเป็นขบวนการนะ
ไง
เออเออเออ
เพราะว่า พอเขาแทรกออกไปที่เหลือที่ถือก็
อ่า
เออ
ก็มุ่งเอ
เอาตัวปิด
เออ
เหมือนกาดปิดอ่ะ
อ่
เออ
ผมก็
า
คนไหนนะอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆมีอย่างอื่นด้วยครับอย่างวันนั้นก็จะมีอย่างอื่นที่แบบสอดไส้มา
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราใช้ sense อะไรดูถึงรู้ว่าเป็นของแบรนด์
ก็เป็น random ตรวจเหมือน airport นะครับ เป็น sense เดียวกันคือปีที่แล้วเราทัวร์ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขา
เออ
random ตรวจก็เลยเอ้ย
เออ
ลองดีกว่าเพราะว่า บ่อยครั้งเหมือนกันกลับมาบ้านแล้วแบบเอ้ยอันนี้มัน
แพงเกิน
แพงอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าของก็ยังไม่มาเอานะผมก็ยังคงเก็บไว้
อุ้ยเราประกาศเหรอ เราประกาศให้เขามารับเลย
ผมก็ยังเก็บไว้คือผมบอกแต่วันนั้นแล้วว่ายังไงติดต่อทีมงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือทีมงานบอกว่าเขาบล็อกผมบล็อก
อาๆๆๆ
<laughs> ให้เราให้เลย
จริงๆผมเข้าไปดูแบบ
<laughs> ไม่เอา เออ
หรือต้องเป็นเราเข้าไปทักเข้าไปปั๊บ
เออ
ก็คือเขาล็อก
เยอะไหมเยอะไหมที่เก็บไว้หลายๆชิ้นเยอะ
เออ
ก็ยังคงเก็บไว้นะครับแบบสามารถแบบมาเอาได้อะมาเอาได้แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเงินอะนนท์ทำบุญไปแล้วนะ
อืม อืม
ทำบุญไปแล้วคือเงินที่ได้จากมาลัยหรืออะไรแบบว่าเขาให้เวลาแบบเป็นของฝากอะไรเงี้ยถ้าเป็นเงินอะผมจะเอาเข้าวัดให้แม่เขาเอา
อืม อื ม เออ
ทำไมเราถึงเลือกจะเอาเงินคนที่ทำบุญ
เพราะผมก็รู้สึกมันไม่ใช่ของผม
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมได้รับสิ่งที่ผมทำไปแล้วก็คือ
เออ
ผมทำเพลงออกมา
ให้แฟนคลับ
เพลงผมมันอยู่ในชาร์ต
อืม
เพลงเรามีคนร้องด้วยคอนเสิร์ตที่เราจัดมีคนมาดูผมได้รับแล้วแบบแค่นั้นพออะไรเงี้ยใช่
เออ เออจริงๆนนท์กลัวแฟนคลับเขาจะแบบน้อยใจหรือแบบไม่เข้าใจเจตนาของเราไหม
ผมกลัวแต่ส่วนหนึ่งเลยคือด้วยความที่บ้านผมก็เป็นอย่างเงี้ยคือบ้านเราก็ไม่
อืม
เราไม่กล้าได้อะไรในสิ่งที่เราไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ช่วยไม่ได้ทำตัวผมรู้สึกสิ่งนั้น
อืม
อธิบายให้เขาเข้าใจ
ก็ไม่รู้เขาเข้าใจไหมอ่ะ แต่ผมเข้าใจตัวเองดีว่าอะไรที่
เออ
ผมไม่อยากไขว้เขวกับการทำงานของผมอะไรเงี้ยผมอยากทำงานเพื่อแบบให้งานมันดี
ไอ้ จริงๆของที่เคยเอามาให้อันที่แบบว่าตกใจสุดแบบโอ้โห
โอ้ยุคนั้นมันจะมีแบบ โทรศัพท์ออกใหม่
โฉนด อ๋อ
แท็บเล็ต
แท็บเล็ต
iPad อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สอดมาเหมือนเป็นแบบเป็นบอร์ดแปะเอง
อืม
พอเราเปิดซ่อนมันเป็น iPad อยู่ข้างใน
แต่ตอนนั้นรับเนาะ
เออ
ตอนนั้นน่ะ
รับโดยไม่รู้
ตอนนั้นเหรอครับไม่ตอนนั้นก็ทำเรื่องส่งคืนนะครับทำเรื่องส่งคืนก็
ก็ต้องอา
ไม่รู้หรอกครับ
มันจะมีเคสที่คืนไม่ได้ก็คือเขาไม่แปะอะไรมาเลย
อาคืออะไรอะ
อ่าไม่มีชื่อ
แบบ ไม่หินอะไรมาเลยอะ
อืม
แล้วเราไม่รู้จะคืนใคร
อืม
เราไปประกาศอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาเคลมว่าของหนูค่ะซึ่งจริงๆอาจจะ
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ไง
อ
เออ
นึกภาพไหมคนไม่ดีก็มีทุกที่แหละครับ
า คือหลังจากนี้เปลี่ยนจากของเป็นกดบัตรแทนเนาะ
กดบัตรคอนเสิร์ตมาดูด้วยกันมาร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยเรียกชื่อผมสักทีสองทีผม
เออ
เออเออ
ก็ happy แล้วในแบบ คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพราะว่าหน้าที่ของนักร้องเราทำได้แค่นั้นน่ะ
อืม
เราตอบแทนได้ดีคือการทำงานเพลงให้ดี
อืมๆ
เออ
อะไรเงี้ย
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่คืนของไปยังมีแบบแพงๆมาอีก
มีครับก็ยังเก็บไว้
เออ เออ
ก็ยังต้องเก็บ
ของได้ไหมพี่หวด
คือผมเก็บไว้เนี่ยส่วนหนึ่งคือไม่ใช่อะไรนะ
เออ
เผื่อวันหนึ่งเขาลำบากอะไรเงี้ย
เออ
เช่นเข้าโรงพยาบาลไม่มีตังค์อ่ะ
เออ
นึกถึงผมก็ได้มาติดต่อดูว่าของยังอยู่ไหม
เออ
อ๋อแล้วให้กู้
ของยังอยู่ก็เอาไปจำ
เออๆๆๆๆ
ไปซื้อยามากิน
อ๋อ นึกว่าจะเปิดกู้
เออ
ไม่เปิดกู้ไม่เปิดกู้เอาไปเลยเพราะว่าผมไม่รู้สึกมันเป็นของผมมันเป็นของของคุณ
อืม
แต่ความรู้สึกของคุณอะผมรับไปแล้ว
อืม เยี่ยม โอเคขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเถอะ มันไม่ควรเอาอยู่แล้วมันไม่ใช่ของเรา
เออเก่งมากแกน่ารักขอบคุณจ้า
มันไม่ใช่ของเรา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เอาไหมพี่
แต่พี่ก้อยบอกว่าขอได้ไหม
เออพีทแล้
ขอได้ไหม
ว
ขออะไร
น้องก็นี้ลูกหนึ่งสองอีกลูก
วันนั้นแกคืออะไรไปปาด้าหรอ
ครับ
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์กล้องนี้ด้วยนะหนึ่งสองสามว้ายหล่อมาก
ครับ
ธนนท์ธนนท์ก็ธนนท์ธนนท์ก็เอาขอตั้งหน่อยธนนท์ธนนท์
ครับ
บอกเขาเรียกธนนท์
พี่นนท์ขยับซ้ายนิดนึงพี่นนท์ขยับซ้ายนิด
พี่นนท์โอเค
ได้แล้วเหรอ สอง นนท์ถอยทีลูก
กล้องนี้ก่อนค่ะหนึ่งสองสาม
นะก็วาวาค่ะ ไปทีนะคะหนึ่งสอง
ครับ ได้ครับ บอกได้เลยครับ
นนท์อีกทีนะ นนท์บิดตัวมาหน่อยลูก โอเค
ครับพี่
ทุกอย่างเลยเราอะ
คุยรู้เรื่องใช่ไหม
เออ ไปใช่ไหมล่ะ เอาไปเก็บบ้าน
พี่นนท์
ครับ
พี่นนท์อัดคลิปให้หน่อยได้ไหม
มันยากแล้วมันเป็นพื้นที่ช่องโหว่ผมก็อยาก
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
พี่นนท์พี่นนท์
เดี๋ยวขอหน้าตรงนะครับเดี๋ยวเราต้องไปอีกฝั่งนะครับหน้าตรงเลยนะครับ
อานนท์กล้องเสื้อขาวลูก
น้องเสื้อขาวไม่ใช่คนสวยติด
เอาพี่นนท์อัดคลิปให้หน่อย
ไอ้ที่เราจะไม่สะดวก
จริงเหรอ ตายแล้ว
อะไรมีอะไร
ขอบคุณนะครับ
เศร้าเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคใช่ไหมคุยรู้เรื่อง